การ ติดตั้งโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม Mp3 Audio Editor นะครับ หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆกับ จานวาดรูปหรือว่าจานสีนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ รูปร่างหน้าตานี่ครับ แบบนี้นะครับ โปรแกรมนี้มันมีประโยชน์อย่างไรหนึ่งทำให้เรา บันทึกเสียงใช้ในการทำสื่อการสอน หรือว่าทำสปอตนะครับ ทำบันทึกอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำนะครับ พากย์เสียง ดังนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะอ่านหนังสือ หนึ่งเล่มนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเสียงให้กับคนตาบอดก็เป็นประโยชน์ได้บุญด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปร่างหน้าตากันนะครับ นี่เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Mp3 Audio Editor นะครับ ถ้าคุณไม่มีโปรแกรมนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามที่นี่ผมจะ แนะนำวิธีการโหลดโปรแกรมหรือว่าติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ สมมติว่าคุณมีโปรแกรมนี้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมานะครับ เริ่มต้นการใช้งานเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นชัดเจนนะฮะ นี่เลยหน้าตานะครับที่เห็นอยู่นะครับ ก็ไปทำความรู้จักนิดนึงนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่จะหน้าตาขึ้นมาครั้งแรก กรณีอย่างนี้นะครับ ทีนี้การติดตั้งโปรแกรมเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ คุณต้องคอมเมนต์เข้ามาว่า ทำอย่างไรถึงจะมีโปรแกรมนี้ มีโปรแกรมนี้แล้วอยากจะใช้ฟรีตลอดชีวิตทำอย่างไร คอมเมนต์กันนิดหนึ่งและกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ขึ้นมาแล้วหน้าตาแบบนี้นะครับ กดโค้ดเข้าไปเลยนะครับ นี่กดทิ้งเข้าไปเลยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเรามาทำความรู้จักกับโปรแกรมนี้ นะครับ นี่เลยสภาพหน้าตา เป็นอย่างนี้นะครับที่เห็นอยู่ ตามทันไหมเอ่ย นะครับ เข้ามานะฮะ เราก็จะทำความรู้จักกับเครื่องมือด้านบนแบบบ้านๆนะฮะ ไม่ต้องวิชาการจ๋านะครับ ผมเองไม่ใช่นักวิชาการ เป็นนักวิชาเกินนะครับ เกินความเป็นจริง นี่ Home File Edit Effect นะครับ Noise แล้วก็ Bookmark Option แล้วก็ Help การช่วยเหลือนะครับ อันนี้เป็นการฝึกภาษาอังกฤษ เบื้องต้น โอ้โห ทำกลางในที่สุดอย่าไปเรียนเลยนะครับ เราตกภาษาอังกฤษ อ่ะ โอเคนะครับ อยากให้คุณสังเกตนะครับ New File แล้วก็ New Record อยู่ตรงไหนครับ New File New Record นี่เลยนะครับ New File New Record นะครับ พูดง่ายๆคือเราจะเริ่มต้นทำชิ้นงานใหม่นะครับเพื่อที่จะบันทึกอะไรบางอย่าง ลองดูนะครับผมจะกดไปที่ New Record นะครับ เตรียมตัวกดตัวนี้นะฮะ ปุ่มสีแดงๆนี่สัญลักษณ์นะครับเหมือนใครเล่นเทป จะรู้ว่า Record สีแดงโอ้โหพูดถึงเทปด้วย โบราณโบราณนะครับ New Record กดไป กดนะครับ หน้าตาขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ ทำความรู้จักคุ้นเคยกับมันสักนิดนึงอย่าปล่อยเลยไปตรงนี้ถ้ากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่คุณ ใช้เรทในการตั้งนะครับแต่ผมเนี่ยนิยมใช้ 44,100 ตัวนี้ชัดเจนนะครับแล้วตั้งครั้งเดียวพอ ไอ mono นะครับสตูดิโอนี่ไม่ต้องแปลนะครับแล้วก็มีโอเค cancel ว่ากันไป คุณสมบัติคลิกมาเป็นโอเคครับ โอเคเราจะกดโอเคตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ทำความรู้จักกับหน้าตาอีกนิดนึง อย่างที่บอกนะครับอย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะครับนี่ recording กำลังจะบันทึก นะ หน้าตานี้นะฮะ โปรดจำไว้ในความรู้สึก และมี record และมีเวลาแล้วก็มี delete นะครับมีหยุดพัดนะฮะ ตรงนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นเวลาที่คุณ ใช้บันทึกไปตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะเสียง ตรงนี้ก็เป็นสเกลนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมายตรงนี้ก็คงไว้นะครับ master อะไรนี้นะครับตัวนี้ก็นิดนึงนะฮะทีนี้มันจะมีตัวสำคัญอยู่ก็คือ keep เนี่ย แล้วก็มี การตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำความรู้จักกับคุณนิดหนึ่ง คุณตัวนี้แหละครับ กดตรง record ตรงนี้เลยนะฮะ เริ่มบันทึก พอเราจะเก็บงานให้กด keep ตรงนี้นะสำคัญที่สุด เก็บงานตรงนี้ ไม่เก็บงาน cancel คล้ายๆกันกดตรงนี้อย่าลืมนะครับ อยากจะเก็บงานกดตรงนี้ไม่ต้องเก็บงานกดตัวเนี้ย ตัวไหนคือตัวเนี้ยนี่แหละครับ จำสองปุ่มนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะออกจากหน้านี้นะฮะ กดเลยนะครับ record นี่ ผมก็บันทึกแล้วนะครับจะเห็นว่าหน้าตา สถานะตรงนี้ไฟกระพริบอยู่ เดี๋ยวจะเริ่มบันทึกกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่อง AJ พิม Channel นะครับสื่อบ้านๆที่ชาวบ้านอยากจะรู้โอ้โหว่าไปได้นะครับ เราก็กดคลิปตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะซ้ายมือ กดไปเลยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว นี่คือสถานะ เสียงนะครับ ที่คุณบันทึกไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เราอยากจะฟังว่าเสียงที่เราบันทึก เราจะกดที่ไหน มันจะมาหรือไม่และจะเก็บงานอย่างไร นะครับสังเกตด้านล่างนี้นะฮะ นี่ กดปุ่มสามเหลี่ยมสีเขียวคือ ทดสอบหรือว่าทดลองใช้ชิ้นงานที่เราทำไปเมื่อสักครู่ อันนี้คือยุติ นะครับอันนี้พาร์ทคล้ายๆกับ เครื่องมือที่คุณเคยใช้นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นการย่อขยายนะครับหัดลองใช้ดูนะครับ ไม่เสียหายนะครับเสียค่าไฟแค่นั้นแหละแนว นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่คุณใช้เวลาการบันทึกนะครับ หรือจะกดนะครับ spacebar นะครับที่แป้นพิมพ์กด1ครั้งก็เล่นกดอีก1ครั้งก็หยุดสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็น Save as File Save File as นะครับบันทึกเป็นอะไรก็เหมือนกับการบันทึกงานทั่วไปคุณอยากจะเก็บงานไว้ชิ้นไหน ไว้ที่ใดก็แล้วแต่คุณนะครับก็มีไฟล์มี edit อันนี้คือพื้นฐานในการใช้งานอันนี้ก็ delete นะครับส่วนโปรแกรมตัวอื่นพวกนี้ ค่อยมาว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราอยากจะบันทึกสื่อการสอนบันทึกเสียง บันทึกการอ่านหนังสือลงเป็นไฟล์เสียงใช้โปรแกรมตัวที่ผมพูดถึงนี้แหละนะครับ Mp3 Audio Editor นะครับ อยู่ที่ 6.9.6 นะฮะ ที่พูดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองฟังดูสิ่งที่เราบันทึกมือมาสักครู่นี้นะครับ กด Space Bar ก็ได้นะครับหรือจะกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ Space Bar ดีกว่าผมก็บันทึกแล้วนะครับจะเห็นว่าหน้าตา สถานะตรงนี้ไฟกระพริบอยู่ นี่คือเสียงที่บันทึกไปเมื่อสักครู่นะครับเริ่มต้นเลยนะฮะ ผมก็บันทึกแล้วนะครับจะเห็นว่าหน้าตา สถานะตรงนี้ไฟกระพริบอยู่ เดี๋ยวจะเริ่มบันทึกกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่อง AJ พิมพ์ Channel นะครับสื่อบ้านๆที่ชาวบ้านอยากจะรู้โอ้โหว่าไปได้นะครับ เราก็กดคลิปตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะซ้ายมือ นี่คือการบันทึกนะครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็อยากที่จะเก็บงาน นะครับ แล้วก็ไป Save As เลยนะฮะ ส่วนการตัด แล้วก็ต่อตัดก่อนแล้วก็ต่อนะครับคือพูดง่ายๆคือตัดในสิ่งที่ไม่ต้องการแล้วก็ต่อในสิ่งที่ต้องการ ต้องติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เรามาพูดถึงการเก็บงานก่อนนะครับ เก็บงานนี้เลยไปที่ตัวนี้ครับนี่สำคัญนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก กดตรงนี้ไปนะครับคลิปปุ๊บ จะเก็บไว้ที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่คุณผมเก็บไว้ที่ My Document นี่นะครับ กดตรงนี้ ครับจะกดไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วแต่คุณ กดไว้ที่ห้องสมุด หรืออะไรก็แล้วแต่คุณ My Computer คอมพิวเตอร์ของคุณก็แล้วแต่คุณ เอาเป็นว่าเราจะเก็บงานที่ไหนอย่างไรตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมา ตั้งไฟล์งานขึ้นมา เหมือนกับการเก็บงานทั่วๆไป ถ้าคุณเคยใช้งานพิมพ์งานก็เป็นแน่นอนนะครับ เหมือนกันครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำว่า1 2 3หรือว่า มีซาวประกอบก็ตัว S ถ้าธรรมดาก็ตัว N อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็ทดลองหรือว่าไปพิสูจน์การใช้งานดูนะครับ ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อนิดนึง นะครับ เอาคำว่า ทดลอง อัดเสียง คนหล่อ โหกล้าพูดนะฮะ เซฟเลยนะครับปึ๊บ โอเค ตรงนี้อย่าลืมโอเคนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ ทำไมโอเค มันก็จะ เป็นอย่างอื่นนะครับ คุณจะซีเรียสมากนะครับไม่โอเค กดโอเคนะครับ เนี่ยบันทึกเรียบร้อยแล้ว จะรู้ได้ไงว่าบันทึกผมย่อไว้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยชิ้นงานเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง ด้วยการเปิดใน Winamp ทั่วๆไปนะครับ ต้องสอนการติดตั้ง Winamp ไหมไม่ต้องเป็นอยู่แล้วนะครับ คลิกขวา นะฮะ ดับเบิลคลิกเลยดีกว่าง่ายดีอะ ลองฟังนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหคอมนี้ หมดน้ำมันนะครับ มาแล้วครับ ผมก็บันทึกแล้วนะครับจะเห็นว่าหน้าตา สถานะตรงนี้ไฟกระพริบอยู่เพิ่มเสียงจะเริ่มบันทึกกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่อง AJ พิมพ์ Channel นะครับสื่อบ้านๆที่ชาวบ้านอยากจะรู้โอ้โหว่าไปได้นะครับ เราก็กดคลิปตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะซ้ายมือ จบแล้วครับได้1ชิ้นงานนะครับกับการบันทึกเสียง หรือว่าอ่านหนังสือนะครับบันทึกสื่ออื่นๆที่คุณมีเวลามีความสนใจนะครับอย่าลืมนะครับทำในสิ่งที่คุณรัก ถ้าไม่ได้รักในสิ่งที่ทำมันก็จะแย่นะครับวันนี้ก็บันทึกเสียงนะครับจากโปรแกรมนี้นะครับคือโปรแกรมของ ตัวที่ผมทดลองใช้เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับแนะนำคุณผู้ฟัง Mp3 Audio Editor 6.9.6 นะครับ คลิปหน้าเรามาดูการตัด นะฮะ แล้วก็ต่อนะครับแปลงไฟล์เสียงใส่เสียงเข้าไปรับรองว่าคุณจะมี เวลาแห่งคุณค่าของชีวิตมากขึ้นวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขสวัสดีครับกับช่อง AJ พิม Channel ปูนปูน จบข่าว